สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมมีดแลมโบ้สักด้ามนะครับ ด้ามไม้ประดู่แดงนะครับ ปักหมุดทองเหลืองหนึ่งจุดที่ด้ามนะครับ ปลอกคอสแตนเลสนะครับ ทำลายสวยงามนะครับ ใบยาว 11 นิ้วนะครับใบยาว 11 นิ้ว สัน 6 มิลนะครับ สัน 6 มิล <coughs> ใบกว้าง 5.8 เซนติเมตรนะครับ เรามาดูความคมนะครับ กระดาษชื้นหน่อยนะครับ ฝนตกนะครับ กระดาษชื้นครับ ได้คมประมาณนี้ครับ